บุคคลที่ทำให้ศิลปินตาบอด สามารถใช้สีในการสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาได้นั่นก็คือ ครูสาย พรไพลินตันเจริญ
เราอยากให้เขารู้สึกยังไงเวลาที่เขาใช้สี อย่างเช่น สีเหลืองก็จะให้แทนค่าด้วยเหมือนดมแล้วรู้สึกว่าสว่าง ซึ่งตรงข้ามกับสีน้ำเงินก็คือกว้างแต่เย็น ส่วนสีแดงก็จะดมแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาสวยเขาน่ารัก ส่วนสีขาวก็จะบริสุทธิ์สะอาด ส่วนสีดำก็จะมืดแน่นอึดอัด ก็จะใช้กระบวนการเหล่านี้ในการช่วยเขาสร้างงานศิลปะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้เห็นการสร้างสรรค์งานศิลปะของตะวัน เราไปชมกันนะครับ ว่าเขาจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
ต้องบอกว่าผมเลือก2สีซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือสีอะไรที่กลิ่นที่ผมดมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันกลิ่นที่ผมรู้สึกผม มันทำให้ผมรู้สึกผมกดดันทำให้ผมไม่ค่อยมีความสุขทำให้ผมเกิดความกังวลนะครับ อย่างหนึ่งผมมีหลายเรื่องที่อยู่ในใจที่ผมไม่สามารถที่จะบอกใครได้แต่เราไม่อยากบอกเนี่ยครับผมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับ อยากจะปล่อยอารมณ์มันไปไหนๆมันก็มีโอกาสแล้วต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยมีกำแพงกั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่างานศิลปะคืออะไรมันจะสวยไหมผมขอจะปล่อยงานเนี้ยตามอารมณ์ความรู้สึกผมณตอนนี้ครับผมคือจะขอปล่อยมันเต็มที่ครับผม
และ commentator ที่จะมาให้คำแนะนำในวันนี้ก็คือ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม พุทธศักราช 2554 และอีกหนึ่งปรมาจารย์ทางด้านศิลปะที่จะมาให้คำแนะนำในการสร้างงานศิลปะในครั้งนี้ก็คือ อาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช 2557
โอ้โหตะวัน
ครับผม
มันเหมือนตะวันจริงๆเว้ยโอ้โหมันรุนแรง มันดูเดือดเลือดพล่าน มันสนุกด้วย มันเป็นยังไง
คือว่าผมมีสิ่งหลายอย่างมาที่อยู่ในตัวเองที่ผมรู้สึกผมปิดกั้น
อืม
อืมครับ
ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมมีอะไรอ่ะ
ฮะ
อืม
คือแต่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอะครับผมแล้วก็
อืม
อืม
พอดีผมมีสีอยู่ในกระปุก6กระปุก
ครับ
มันมีอยู่2กระปุกที่ดมแล้วรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะพอดมแล้วน้ำตาผมไหลอะครับ
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมไม่รู้เมื่อไหร่ผมถามคุณทรายครับผมปกติปะเนี่ยผมเป็นอะไรเปล่าเนี่ยคือบอก
อืม
ไม่เป็นไรตะวันงั้นบอก งั้นตอนนี้ผมรู้สึกผมไม่ไหวแล้วผมขออีสองสีนี้ให้อยู่กับผมมาเต็มที่ไปเลยนะครับ
อืม
ผมก็ ทุ่มกับมันเป็นที่ว่าอะไรที่อยู่ในใจผมปล่อยมันหมดเลยอย่างน้อยผมไม่ได้พูดแต่ผมปล่อย มาอีในสองสีเนี้ย
อืม
จนถึงจุดหนึ่งมันรู้สึกมันสุดแล้วผมบอกเฮ้ย ผมโล่งอ่ะผมไม่รู้กัน
อ่า
มันทำไมถึงโล่งผมไม่เข้าใจนะ
เออ
ผมไม่เข้าใจว่ามัน
เหมือนหมดสิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ทั้งที่ผมไม่ได้พูดนะ
อ่า อ่า
ผมรู้สึกผมโล่งมากผมบอกผมขอหยุดเลยครับ
เออ เออ
ผมขอหยุดเลยครับ
มันพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เนี่ยงานตะวันเห็นอย่างนี้เลย
ฮะ
เราเห็นงานเขาโดยที่เขาไม่ต้องพูดแต่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ระเบิดออกมาจากหัวใจเลยมันทำไมไม่เหมือนงานของคนอื่นไอ้คนนี้มันทำไมระเบิดออกมาเลยมันตุ้ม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 เราไม่รู้มันคิดอะไรของมัน
ครับ
แล้วมันก็เป็นอย่างที่ตะวันพูดจริงๆว่ามันเป็นเรื่องภายในสุดยอดนะ
ฮะ ฮะ
ปัญญา
คือรูปเขามันก็ แปลกมากนะใช้โครงสร้างของเส้น
อืม
ใหญ่ๆ
อืม
คือเป็นเส้นนอนข้างบนเป็นสีแดงนะ
เออ
คือ
นี่เหมือนสีมันเหมือนกำลังจะลงมาแต่มีเส้นตั้ง
อืม
มีเส้นตั้ง ที่มันค้ำอยู่
ผมรู้ผมมีกลิ่นนำทางแต่สุดท้ายท้ายสุดอะมือผมมันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ไงผมต้องค่อยๆเอาจมูกมาดมทั้งชิ้นงานแล้วตรงไหนคือสิ่งที่เราชอบ
อืม อ๋อฮะ
แล้วก็กลิ่นไหนคือตัวตนผมผมก็จะเอาอีกลิ่นนั้นมาอยู่ตรงกลางอันเนี้ยตัวตนผมตัวตนผมแล้วก็
นั่น นั่น นี่เลย โอ้โหตรงกลางนี่เลย
ตรงกลางเลยใช่ไหมฮะ
ใช่นั่นคือ
ตรงกลางเลยสีน้ำเงิน
เนี่ย คือของผมคือตัวผมใช่ใช่
ที่มันพวยพุ่ง มันโอ้โห
อืม
ใช่แล้วผมก็จะสำรวจดูว่าเฮ้ยงานทั้งแผ่นเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างผมมั่นใจผมดมตั้งแต่ขอบบนซ้ายขวายันล่างเลยนะผมแล้วก็ผมไปเจออยู่มุมนึงรู้สึกจะเป็นมุมด้านเนี้ยไม่กลิ่นที่เรารู้สึกไหมเรารู้สึกเราหลงไหลกับมันมากเราชอบมากผมว่ามือไม่ได้ผมขอเถอะเมื่อไหร่โทษนะครับกูถึงขนาดแล้วกูขอเต็มที่เถอะ
อืม อืม อืม
ผมโทษนะครับผมเอา
<laughs> เออเออเออเป็นอย่างนั้นเลย
จมูกไว้คือผมไม่แคร์ใครแล้วอะเนี่ยมาถึงขนาดนี้
จมูกเข้าไป
ผมขอเอาจมูกแบบไล่ดมแล้วก็ไล่ดมแบบดมแบบสูดให้มันหมดแล้วนะครับผมจน
โอ้โห โอ้โห
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปอยู่ลึกขนาดไหนผมไม่รู้
โอ้โห
ฮะ
แล้วผมว่าตรงนี้ผมจองแล้วผมเชื่อว่าในภาพเนี้ยมันต้องมีไอ้กลิ่นแบบนี้อยู่อีกครับผมก็พยายามไล่ดมไปเรื่อยๆจนผมเจออีก2ที่ครับ
ใช่
ครับฮะ
เออ
ตอนนั้นเราเป็นด้วงเป็นสัตว์หรือเปล่าแต่เรามีความสุขมากกับการที่แบบดมนะครับผมบอกไม่ถูกผมแบบ
เออ
คือ วันนี้ผมเข้าใจแล้วเฮ้ยผมหลุดมาแล้วอะ
เออ
คือ ความหวังของผมนึกออกปะผมได้ปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจอย่างแม้ผมไม่ได้พูดออกมาจากปากแต่ผมได้ปล่อยกับตรงนี้ผมว่าวันนี้ผมโล่งผมรู้ว่าความหวังผมคืออะไรความฝันผมคืออะไรครับ
ผมดูแล้วเหมือนบรรยากาศที่ใดที่หนึ่งหรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง แล้วดูรูปเขามันเหมือน abstract romantic
อาจารย์ครับขอโทษนะครับแล้วช่วงเวลานั้นน่ะเอาตรงเลยนะบอกพูด
<laughs> พูด abstract romantic ฮะ ครับฮะ
โรแมนติกมาก
ได้ใช่ไหมครับ
ครับโรแมนติก
ผมรู้สึกผมกำลังใส่ซอกคอใครอยู่ไม่รู้ครับ
ครับ
จริงๆครับ
ครับ
รู้สึกว่ากำลังดมมาอย่างเงี้ยผมมีความสุขมากครับผม
ฮะ ครับ
มันจริงๆว่า
มัน
นี่มันโรแมนติกอะไรมันโรแมนติกอะ
โรแมนติกมากครับ มีสีเหลืองลำไรลำไรอยู่ไกลๆส่องประกายมาเนี่ยโอ้โหผม
อ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่มัน
ดูแล้ว ฮะมันโรแมนติกรูป
อ๋อ
รูปมันบอกอย่างนั้นเลยนะ
เนี่ย
อ๋อเหรอครับผมจริงเหรอ
แล้วตรงกลางของตัวเองสีน้ำเงินอ่ะแล้วสีเหลืองอยู่ข้างล่าง
ครับ ฮะครับ
จริงเหรอครับอาจารย์
แบบมันแลบออกมาเหมือนอะไรที่มันแลบออกมาแป๊บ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 มันเป็นความสุข
ครับ ฮะ ครับฮะ เหมือนบรรยากาศตอนเย็นๆเวลามีเมฆเยอะๆแล้วแสงตะวันมันลอดส่องมาระยิบระยับนิดๆแล้วมันโรแมนติก
อืม
มันโรแมนติกอ่ะ
จริงๆ ผมไม่น่าเชื่อเลยนะ กลิ่นของสีเนี่ยมันนำทางอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะแสดงออกมาเนี่ย
น้ำทาง
ผมว่าเรื่องแปลกมากนะ
แปลกมากเลย แปลก
บางทีการทำงานศิลปะถ้าเรามีลักษณะนี้
ใช่ มันน่าจะมันนะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชม ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะผมอยู่ในห้องนี้สองคนนะมีกลิ่นหอมของสีนี่
ครับ ครับ ของสีครับฮะครับ
แปลกๆนะมันปลุกเร้าอารมณ์เหมือนกันนะ
ฮะ
ผมไม่รู้ครูทรายใส่อะไรลงไปมันทำให้มันขนาดผมยังรู้สึกถึงซอกคอเหมือนกันตอนนี้ <laughs> สวยงามจริงๆสุดยอดจริงๆโอ้โ
ครับ
ขอบคุณครับขอบ
ห ชอบซอกคอว่ะชอบ
สวยมากยินดีด้วยครับยินดีด้วย
นี่
ครับผม
ครับครับยินดีครับ
สวยงาม
ครับขอบคุณ
สวยงาม
ครับ
ครับ
เหลือเกินสวยงาม
ฮะ
ทุกชีวิต ไม่จำเป็นต้องมีทักษะดีแต่ขอให้มีความรู้สึกดีและ ถ่ายทอดได้ ดังนั้น คิดว่ารายการนี้จะทำให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ รู้สึกว่าตัวเองสามารถวาดรูปได้ แน่นอน
ศิลปะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะแสดงออกมา และวันนี้พิสูจน์ให้ผมเห็นชัดว่า น้องๆเหล่านี้มีความพิเศษ ที่เป็นศิลปินในอีก ลักษณะหนึ่งอีกสาขาหนึ่ง
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็วันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านทำให้ตะวันรู้จักคำว่า จินตนาการแล้วก็ความรู้สึกรวมถึงสิ่งที่ผมไม่คิดว่าผมทำได้มาก่อนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะดูออกหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันทำให้ผมประทับใจมากๆอาจารย์สามารถดูอารมณ์ผมออกได้ทุกฟังก์ชันเลยครับผมก็ วันนี้มันทำให้ผมเข้าใจว่าเฮ้ยศิลปะเนี่ยมันทำให้คนเราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกได้มากมายแล้วก็วันนี้ผมได้รู้ว่าเฮ้ยนอกจากมือเนี่ยผมยังสามารถใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายได้วันนี้เอาจมูกมาเป็นภูกันในการวาดการศิลปะได้ครับงานออกมาจะเป็นแบบไหนแต่ความรู้สึกของผมมันเป็นแบบนี้ขอผมเถอะขอผมได้ปล่อยมันณอารมณ์ช่วงนี้ครับผมแล้วก็ปล่อยทุกอย่างที่เราต้องการนะผมอย่าไปสนใจนะผมว่ามันจะออกมาแบบไหนขอให้ความรู้สึกของคุณ เป็นตัวนำทางมันไปครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับชิ้นงานนี้ของตะวัน ที่เขาได้ปลดปล่อยอารมณ์ และความรู้สึกจากข้างในออกมาลงในชิ้นงาน สัปดาห์หน้าจะได้พบกับศิลปินคนไหน ในรายการ The Blind Art Project ติดตามได้ทางช่อง MCOT HD แล้วพบกันครับ